วันนี้เราก็จะมาหั่นเห็ดหอมกันค่ะทุกคน มื้อนี้เห็ดหอมเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือเห็ดหอมเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็กราบคำว่าสวัสดีสบายดีเด้อจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มาพบพ้อกับสาวสายอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาหั่นเห็ดหอมเนาะค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเห็ดหอมเนาะจ้า อันนี้เห็ดหอมเพิ่นจะใส่กระเพาะปลาหูฉลามเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เนาะ ใส่กระเพาะปลาหูฉลามเนาะค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ วิธีเฮ็ดเนาะ ช่วงนี้สาวสายก็บ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปพี่น้อง ยุ่งกับการกับงานแฮงเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้งานหลายพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบพ้อกับสาวสาย คนเก่าคนเดิมนี่ล่ะจ้า บ่มีเวลาได้พาไปเลาะไปเที่ยวแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ช่วงนี้ก็งานหลายพี่น้อง จ้า ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็สาวสายก็ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะจ้า ตอนนี้ก็งานหลายพี่น้อง งานหลาย บ่ค่อยได้ บ่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แนวใดก็ขอฝากให้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามมันช่องของสาวสายพาเลาะพาแซบแหน่เด้อจ้า สาวสายก็เป็นคนสะหวันนะเขตเนาะค่ะพี่น้อง มาอาศัยอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ ฝากเนื้อฝากตัวนำมันพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนแหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็เฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ก็เอาเวลาทำงานมาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้า มื้อนี้ก็สาวสายก็เฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง สาวสายก็มาอยู่เมืองกรุงเนาะค่ะเนาะ สาวสายก็เป็นคนสะหวันนะเขตเด้อค่ะพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มาอยู่ กทม. ก็หลายปีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สิเข้า 20 ปีแล้วเนาะพี่น้อง สิเข้า 20 ปี 20 ปีแล้วเนาะ ฮะ เข่งตัวเนาะ ตัวกลางนี่บ่ ฝาก FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ อันนี้ก็เห็ดหอมนี่มันสิมีประโยชน์เนาะค่ะพี่น้อง เห็ดหอมมันสิมีประโยชน์เนาะ เพราะว่าคนจีนเพิ่นสิมักกินเนาะค่ะทุกคน คนจีนเพิ่นมักกินเห็ดหอมเนาะค่ะพี่น้อง อาหารมันเป็นแบบอาหารเหลาของจีน ของคนจีนเนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะมาเตรียมเพื่อสิใส่ให้ลูกค้ากินเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ต้องเฮ็ดทำความสะอาด หั่นล้างสะอาดเรียบร้อย แล้วเราก็มาคั่วเนาะค่ะพี่น้อง เราก็มาคั่วให้ลูกค้ากินเนาะพี่น้อง ทุกอย่างเราต้องทำสะอาดเนาะจ้ะ เพื่อจะให้ลูกค้าทานเนาะ ร้านอาหารเฮานี่เน้นความสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง หาญาดเวลา ญาดเวลาสิไปเยี่ยมบ้านเพื่อนอยู่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้ย ยุ่งยากแฮงพี่น้อง ญาดเวลาสิเข้าไปบ้านเพื่อนก็ยากพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้สาวสายก็งานหลายเนาะ ช่วงนี้ขายดีแฮงพี่น้อง จนบ่มีเวลาสิลงคลิป ขายดีแฮงจนบ่มีเวลาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะ
ขอเนื้อปูหน่อยจ้า
กินข้าวว่างก็ได้เด้อจ้าเด้อ
โอ้ มีเวลากินเลยครับ วิ่งเรียนแต่ละเมนู ปูข้าวต้มขายดีชิบหายเลย ข้าวผัดสับปะรดยิ่งดี
เออ
สับปะรดกับ
ช่วงนี้ขายดีแฮง
ครับ กินแล้ว
อันนี้จะเป็นเนื้อปูเนาะค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเนื้อปูเนาะค่ะ เนื้อปูสดๆ เนาะค่ะพี่น้อง เนื้อปูก้อนเนาะ อันนี้เนื้อปูก้อนเนาะค่ะทุกคน เนื้อปูก้อนใส่หูฉลามกระเพาะปลาเนาะค่ะทุกคน เนื้อปูหวานๆ อร่อยๆ เด้อจ้า เมนูของเฮาก็จะมีเนาะ หน้าร้านเนาะค่ะพี่น้อง จะมีเป็ดย่างเนาะค่ะพี่น้อง เป็ดย่าง แล้วก็หมูกรอบนำเนาะค่ะ แล้วก็มีหมูแดงเนาะค่ะ เมนูหน้าร้านเนาะค่ะ มีหลายอย่าง ขายให้ลูกค้ากินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้างหลังนี่จะเป็นตัวโซ่เนาะค่ะนี่ ข้างหลังอันนี้เป็นตัวโซ่เนาะค่ะเป็ดโซ่เนาะอันนี้เป็ดของปลอมเนาะค่ะพี่น้อง อันด้านหลังนี่จะเป็นของปลอมเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไว้เฉพาะโซ่ให้ลูกค้าเนาะค่ะ เอาไว้เฉพาะโซ่ให้ลูกค้าเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องน่ากิน เป็ดของปลอมมันจะ อวบอึ้งเด้งดึงเนาะค่ะพี่น้อง ตัวจริงมันก็บ่ได้อวบปานใดเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสายก็หาโอกาสอยากมาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ เฮ็ดงานอยู่กทมเนาะจ้ะพี่น้องร้านอาหารเด้อจ้ะเด้อ ถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาเนาะมากทมมาเที่ยวห้างไอคอนสยามเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าได้มาห้างไอคอนสยามก็มาแวะทานอาหารได้เด้อจ้ะเด้อร้านอาหารใหญ่ อยู่ชั้น G เนาะค่ะพี่น้อง สาวสายสิขายของอยู่ร้านอาหารเนาะจ้ะเป็นแม่ครัวเนาะพี่น้อง เป็นแม่ครัวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เฮ็ดอาหารได้หลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง FC เฮามาเที่ยวกทมเนาะค่ะผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ผ่านไปผ่านมาก็แวะร้านอาหารได้เด้อจ้ะพี่น้อง ร้านอาหารก็บ่ได้อยู่ ไกลดอกในแต่มันอันตรงนี้นะมันสิอยู่ในเมืองเนาะค่ะพี่น้อง กรุงเทพเนาะมันก็อยู่ในเมืองเนาะ อันนี้มันคือห้างไอคอนสยามนะจ๊ะพี่น้องห้างไอคอนสยามมันจะ อยู่ชั้น G เด้อค่ะทุกคน ร้าน ที่สาวสายขายของอยู่ชั้น G จ้ะพี่น้อง มันสิมีหลายชั้นเนาะค่ะทุกคน หลายชั้นแรงพี่น้องเพราะว่ามันสูงเนาะ อะไร ถัง
ทั้งเงินใส่น้ำเจ้า
อยู่นี่แหละ น้ำหยดซะบ่ คือปิดแล้วมันก็สิย่อยซะบ่
โอ้ย เป็นกระปุก
เสร็จแล้วจ้า หั่นเห็ดหอมก็เสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็สินำไปขั่วเนาะค่ะทุกคน เห็ดหอม ขอบคุณ FC พี่น้องทุกคนเด้อจ้า ที่ฝากคลิปฝากติดตามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ารับชมเด้อจ้า มื้อนี้สาวสายก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอตัวเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะ ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า